ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมนายช็อปในรายการ Dark Black แพ็คมาเล่าสำหรับวันนี้ผมจะมาพูดถึง 10 เครื่องดื่มที่มีแคลอรี่สูงเท่ากับอาหารคลีน 1 จานเลยทีเดียว เครื่องดื่มเหล่านี้จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ 10. กาแฟเย็น กาแฟเย็นที่ทุกคนชอบซื้อมาดื่มแก้ง่วงตอนกลางวันเนี่ยให้พลังงานสูงถึง 115 กิโลแคลอรี่ต่อ 1 แก้วเลยนะครับ 9. ชาเขียวเย็น อีกหนึ่งเมนูเครื่องดื่มยอดฮิตคือชาเขียวที่มีรสชาติหวานมันได้กลิ่นชาเขียวนิดๆแต่รู้ไหมว่าชาเขียว 1 แก้วให้พลังงานถึง 120 กิโลแคลอรี่ 8. น้ำอัดลมประเภทโคล่า เครื่องดื่มขวัญใจคนทุกเพศทุกวัยได้ดื่มเมื่อไหร่ก็สดชื่นขึ้นมาทันที แต่น้ำอัดลม 1 กระป๋องให้พลังงานถึง 130 กิโลแคลอรี่ 7. วิสกี้ วิสกี้เป็นเครื่องดื่มสำหรับนักดื่มจริงๆ โดย 1 แก้วให้พลังงาน 140 กิโลแคลอรี่ และรับรองได้เลยว่าคงไม่มีใครดื่มแค่แก้วเดียวแน่ๆ ใช่ไหมล่ะครับ 6. เบียร์ไทย ไม่ว่าจะเป็นเบียร์ยี่ห้อไหน แต่ถ้าดื่มไปแล้วยังไงก็ต้องได้พลังงานไปอย่างน้อย 148 กิโลแคลอรี่ต่อ 1 แก้ว 5. น้ำมะพร้าวผสมเนื้อ ถึงจะเป็นน้ำผลไม้ แต่พอนำไปบรรจุกล่องแน่นอนว่าจะต้องมีการปรุงแต่งเพิ่มเติมแน่ๆ ทำให้น้ำมะพร้าวผสมเนื้อ 1 กล่อง ให้พลังงานถึง 150 กิโลแคลอรี่ 4. โอเลี้ยง เห็นสีดำๆอย่างนั้น คิดว่าไม่ใส่นมข้นหวานและจะให้พลังงานน้อย คุณคิดผิด เพราะโอเลี้ยง 1 แก้วให้พลังงานมากถึง 165 กิโลแคลอรี่ 3. นมรสหวาน ถึงจะขึ้นชื่อว่าเป็นนมก็อย่าคิดว่าจะดีไปหมด เพราะนมรสหวาน 1 กล่องให้พลังงาน 200 กิโลแคลอรี่ ซึ่งสูงกว่าน้ำอัดลมเสียอีก 2. โกโก้ เมนูเครื่องดื่มสำหรับคนรักช็อกโกแลต อร่อยหอมหวานมันแบบนี้จะมีใครรู้บ้างไหมว่า 1 แก้วให้พลังงาน 210 กิโลแคลอรี่ 1. น้ำอ้อย เรียกได้ว่าเป็นเครื่องดื่มที่ให้พลังงานเยอะที่สุดถึง 240 กิโลแคลอรี่ต่อ 1 แก้ว เอาล่ะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 10 เครื่องดื่มที่มีแคลอรี่สูงเท่ากับอาหารคลีน 1 จานเลยทีเดียว หากท่านใดชมคลิปนี้แล้วชอบ อย่าลืมช่วยกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับคราวหน้าผมจะมาพูดถึงเรื่องอะไรมาคอยติดตามชมกัน แต่สำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอลากันไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ